สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวอีกทีนะครับ เป็น 200 รุ่น 7 นะครับ เก็บงานเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็น 200 รุ่น 7 นะครับ ซีเรียน 80,000 กว่านะครับ ก่อนที่จะออกรุ่น 8 แล้วนะครับ เป็น 200 รุ่น 7 เก่าเก็บเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ราคาเปิดไว้อยู่ที่ 950,000 บาทนะครับคันนี้ 950,000 บาท เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ เอวแน่นนะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับ เฟรมสวยมากนะครับ ดูอะ โอ้ ลูก roller ก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เปลี่ยนที่แตกก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ ตัวที่แตกนะครับ เนี่ย เสร็จสรรพนะครับ ดูเฟรมนะ ดูเฟรมสวยๆเลยเนี่ย เปลี่ยนลูก roller ให้แล้วนะครับ เฟรมสวยๆเลยนะ ดูอะ เนี่ย สวยจัดนะครับ โซ่ดีนะครับ โซ่ดีนะครับ ลิงหนาไอโซ่บูทไม่มีแตกนะครับ เนี่ย โซ่บูทไม่มีแตกลิงหนานะ โซ่ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับ ลูก roller ไม่มีแตกแน่นอนนะครับ สภาพเดิมๆที่สวยเลยเนาะ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ใครหารุ่น7ประมาณนี้ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ไปเนี่ยผมว่าใช้ยาวๆเลยนะครับ เจ้าของดูแลรถดีมากนะครับ ไอ้ยกเครดิตให้ลูกเจ้าของเลยนะครับ เนี่ย เจ้าของ แบบ จำใจต้องขายอ่ะไม่อยากขายเลยนะครับ สวยจัดเลย ใครหารุ่น7ประมาณนี้ไว้ใช้งานเนี่ย ซื้อสดมาคุยกันนะมาคุยกันนะครับ ราคาอยากได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ มาคุยกันเลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าส่งให้ทุกจังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดไหนขอแค่บอกนะครับ ส่งลาวก็ได้นะครับลาวเราส่งได้หมดนะครับ ดูอะ เตาได้กระต่ายได้ไฟฟ้าอยู่ครบนะครับ เอวแน่นนะครับ ดูสีสันตูดสวยงามนะครับช่วงล่าง ดูอะ ดูอะ ดูใต้ท้องเขา ดูใต้ ดูฟิล์มนะครับสวยๆเลยนะครับ ฟิล์มดูอะ สวยจัดเลย ใครได้ไปนี่ ปั๊มไม่แห้งเลย แห้งนะ
แห้งเลย
ใช่ดูใต้ท้องไง
ไม่ต้องเลย
ดูใต้ท้องยังสวยอ่ะดูอ่ะ
หายากนะเนี่ย
หายากเลยแบบเนี้ย
โอ้รุ่นนี้สวยๆปลาเดียว
เอวแน่นนะใช่ สวยจัด
เนี่ย
เฟรมนี่เฟรมดีเลยโซ่ดีใช่โซ่เดีย
ตอนนั้นเป็นเด็ก
สวยจริง
เมียผม
สวยจริงเนาะใช้เนี่ยสบายเลยกาอากาศนี่ไม่ต้องมาดูรถสบายอ่ะพี่ ใช่ ปุ้งกีใหญ่มากนะครับ ปุ้งกีโอเคนะครับนี่แน่นๆเลยนะครับ มาปัน
ผมเก่งสวยงามมาก
ใช่ บูมอาร์มไม่มีร้าวแตกนะครับ
ร้อนน้ำเข้า
นี่ครับ เนี่ย200รุ่น7นะครับซีเรียน80,000 กว่า 84,000 เอ้ย 80,480นะครับ สภาพสวยๆเลยดูเฟรมเลย สวยจริงนะครับสวยคือสวยนะครับนี่ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับนี่ทะเบียน เดี๋ยวพามาดู เอวสวิงนะ แห้งๆเลย แอร์ control ฟังเสียงเครื่อง ไม่มีไออ่ะ เสียงนิ่มๆเลย แอร์เย็นนะครับทุกอย่าง สวยงามนะครับ ดู หัวเก๋ง เดิมๆสวยๆแต่งพร้อมนะครับ เนี่ย ใส่กระจกนาทรงนาซาแก๊ปพร้อมนะครับสวย เดี๋ยวพาไปดูภายในสวยจัดอ่ะ พาไปภายใน พาไปดูภายในเนี่ยตัว พื้นสวยๆเนี่ยเห็นไหม ดูอะ สวยจัดนะ เบาะเดิมๆไม่ขาด นะครับ แอร์เย็นนะครับ ดู ภายในสวยมากนะครับ เนี่ย ภายในครบสวยนะครับ ผม แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับใครสนใจก็มาดูคันนี้ได้นะครับมาลองดูใครที่ตัดสินใจซื้อรุ่น7ก็ ลองมาดูคันนี้ได้นะครับผมว่า ราคานี้นะครับประมาณนี้คุณได้รถไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เชื่อผมนะครับเนี่ยรับรองเลยรับประกันเลยซื้อกลางอากาศก็ได้นะครับไม่ต้องมาดูรถเลยก็สภาพนี้รับประกันเลยสวยแน่นอนนะครับไปไม่สวยเอากลับมาคืนเลยครับ เนี่ยครับสภาพนี้ สวยแน่นอนนะครับชั่วโมง เห็นปะ ทำไมถ่ายไม่ค่อยเห็นนะ ทำไมถ่ายไม่ค่อยเห็น 10,200 10,200นะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย ใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0623388688 นะครับรถตั้งอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับลองมาชมมาซื้อมาดูมาชมนะครับก็ไม่ซื้อไม่ว่ามาดูได้นะครับ207นะครับ ท่านจะอยู่ที่ไหนก็ลองมาคุยมาโทรสอบถามได้นะครับอยากซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ turn ก็มาคุยกันนะครับอยากเอารุ่นเก่ามา turn เป็นรุ่น7หรือว่าเอารุ่นไหนก็ค่อยมาคุยกันมาดูกันนะครับ เราก็มีรถให้เลือกหลากหลายนะครับก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรถให้ชมเรื่อยๆอยู่นะครับเดี๋ยวจะซื้อเข้ามาเรื่อยๆให้พี่ๆได้ดูนะครับรถใหม่ๆนะครับ ก็ ยังไง ก็ใครสนใจก็ลองแวะเวียนมาชมนะครับ ถ้าไปดูบ้านอื่นไม่โอเคไม่จบหรือยังไงก็ลองแวะมาชมดูได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ